สวัสดีครับพบกับพวกเราสามหนุ่มเตือนภัยครับ
ผมสุทธิวัฒน์ หงส์ภูนิพัฒน์ครับ
ครับผมจามรกิจสวภาคครับ
ยังอยู่กันที่ 2 หนุ่มนะครับ อีกหนึ่งหนุ่มติดภารกิจนะครับ
ครับผม
พูดคุยกันเข้ามาได้เช่นเคยนะครับ กับทาง Facebook Fanpage ของรายการของเรา 3 หนุ่มเตือนภัยภาษาไทยง่ายๆเลยนะครับ พูดคุยกันหลากหลายเรื่องราว หรือว่าจะมีเรื่องเตือนภัยส่งมาบอกเราก็ได้ เดี๋ยวเรานำมาออกอากาศนะครับ
ครับ วันนี้ชวนคุณผู้ชมคุยนะครับภัยที่เราจะมาเล่าเนี่ยเชื่อว่า
ครับ
ต้องพบต้องเจอกันหลากหลาย เกี่ยวกับการตั้งด่านของตำรวจ วันนี้มีประเด็น
ด่านลงด่านลอยหรือเปล่า นะครับ
นะฮะแล้วมันก็เกิดอันตรายเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าการที่ตำรวจอยู่ๆเนี่ยมาตั้งด่านกันกลางถนนเนี่ยนะฮะ
ครับ
โอ้โหรถที่เขาขับไปมาเนี่ยบางทีเนี่ยเขาหักหลบหักอะไรแล้ว
อ๋อ
มันมีคลิปคลิปหนึ่งครับคุณผู้ชมฮะปรากฏว่าเขาหักหลบรถ10
ครับ
ล้อแต่ไปเจอพี่ตำรวจเนี่ยยืนอยู่กลางถนนเกื
โอ้โห
อบเป็นเหตุร้ายเกิดขึ้น
เกือบชนพี่ตำรวจแล้วนะ
ใช่ทีนี้เนี่ยมันก็เลยจริงๆเนี่ยนะฮะรายการเรากับพี่ตำรวจนี่รักกันนะ
ครับ รักกันรักกัน
เพราะว่าดีมาท่าอะไรก็พึ่งพี่ตำรวจเขาอยู่นะฮะ
ครับ ใช่เพราะไม่มีพี่เขาไม่มีด้งวันนี้ เพราะด้งประจำอยู่สายอาชญากรรม
<laughs> อ๋อใช่ครับใช่ครับแหม
เอาเหรออยู่สายอาชญากรรม
โอ้พูดซะเสียวเลยฮะนั่นแหละฮะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่ามันก็ต้องดูเป็นเคสเคสไปนะครับอย่างเคสนี้เนี่ยอยากให้คุณผู้ชมลองดูว่าจริงๆแล้วใครผิดใครถูกอย่างไรอยู่ที่วิจารณญาณนะครับ
<laughs> ครับ ครับ ครับ
ไปดูคลิปแรกกันก่อนเลยครับที่บอกว่าเป็นการตั้งด่านตั้งยังไงเกิดอะไรขึ้นนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นถนนบางนาตราดนะครับ
แล้วไหนด่านครับ
เนี่ย10 ล้อเนี่ยนะคือเขาบังอยู่แล้วคุณดูตำรวจเนี่ยออกมาถึงยืนอยู่ตรงนี้เล้ยนะ
ครับ โอ โอ้โอ้ย
แล้ว
นิดเดียวนะ
ตำรวจเนี่ยหลบรถ10 ล้อเท่ากับว่าตำรวจออกไปยืนเลนที่ 3นะถนนเนี่ยมี4เลน
ครับ อ๋อ
ตำรวจไปยืนถึงเลนที่3แล้วดูการเจรจานะครับคือตำรวจถามว่าจะรีบไปไหน
ครับ
ยังมาถามเราอีกนะว่าคุณจะรีบไปไหน นะครับผมถามนี่ว่าแล้วด่านเนี่ยมีอะไรให้ คนเห็นไหม
ครับ
นะครับคืออันนี้มีแค่กรวยมีกรวยส้มที่อยู่เลนซ้ายนะครับ
ครับกรวยนะครับ
เป็นกรวยสีส้มนะฮะแต่ว่าตามกฎตามหลักเลยเนี่ยป้ายจุดตรวจที่บอกว่าหยุดตรวจอย่างเงี้ย
ครับ ต้องตั้งให้ชัดเจน
150 เมตรในระยะที่เราเห็นนะครับต้องมีตำรวจชั้นสัญญาบัตรควบคุมนะครับอันนี้เนี่ยเป็นลักษณะของจุดตรวจแหละก็คือจะมีทั้งด่านนะฮะมีทั้งจุดตรวจอันนี้เนี่ยเป็นลักษณะจุดตรวจนะฮะแล้วพี่ๆตำรวจก็
ครับโอ้ ครับ
มายืนอยู่อย่างเงี้ยเลนที่ 3อ่ะ
ครับ
แล้วเราเนี่ยขับรถเล็กบางที10
ครับ
ล้อใหญ่เนี่ยเขาบังเราอยู่
ครับ
เราไม่เห็น
แต่ผมขออนุญาตให้ความเห็นใจพี่เขาหน่อยได้ไหม คือบางครั้งเนี่ยพี่เขาอาจจะเข้าไปตรวจหรือเข้าไปหยุดรถ10
ครับผม
ล้อหรือเปล่า
คือ 10 ล้อเนี่ยไม่ขับเลนซ้ายก็พยายามที่จะ
เข้าไปเรียกเข้าไปโบกหรือเข้าไปหยุดแต่ท้ายที่สุด
เลี่ย งไป
อาจจะไม่ได้หรือเปล่า คือถ้าดูจากรูปการ
ใช่ใช่เป็นไปได้เป็นไปได้คือ10
นะฮะ
ล้อเนี่ยออกเลนขวา พี่เขาเลยต้องออกตามมาด้วย
ครับ
โอ้แต่ถามว่ามันก็อันตรายกับทั้งชีวิตพี่นะแล้วก็เดือดร้อนสำหรับเราเหมือนกันนะเพราะอย่างที่บอกมันไม่มีจุดที่ให้เห็นชัดเจน
อ๋อ ใช่ แล้วที่สำคัญรถแถวนั้นเนี่ยขับเร็วด้วยนะคุณผู้ชม
ครับผม ถูกต้อง
เนี่ยคือก็เลยอันตรายไงฮะ
นะฮะอย่างน้อยเนี่ยนะฮะก็ขอฝากพี่ๆไว้หน่อยนะครับมีแผงกั้นอะไรสักให้ระยะสัก100
ครับ ครับ
เมตรอ่ะ
ครับ
ให้เราพอที่จะเห็นเพราะเหตุการณ์นี้มันสุดวิสัย
ครับ
นะฮะแล้วพี่เขายังมาต่อว่าอีกว่าเราเนี่ยขับรถเร็ว
อ๋อ อ๋อ
คือถ้าดูแล้วก็ไม่ได้เร็วอะไรมากนะครับเพียงแต่ว่ามันเป็นจังหวะที่มันหักหลบ
ครับ
มาโจ๊ะกับพี่ตำรวจพอดี
อืม นั่นไงนั่นไง
แล้วพี่ตำรวจยืนนะ10 ล้อเขาก็ไม่จอดให้นะ
ครับ ครับ
เขาจะเหยียบด้วยซ้ำนะ
อ๋อแล้ว
อันตราย
อุบัติเหตุไม่เข้าใครออกใคร
ครับ
แล้วก็ไม่ได้บอกกันล่วงหน้าด้วยนะว่าจะเกิดอุบัติเหตุนะดังนั้นระมัดระวังดีๆนะครับอีกคลิปหนึ่งพาไปดูครับเตือนภัยในปั๊มน้ำมันกันหน่อยนะครับปกติแล้วคุณผู้ชมเวลาไปปั๊มน้ำมันเติมน้ำมันดับเครื่องกันบ้างหรือเปล่าครับสาเหตุเพราะว่าคลิปต่อไปที่จะมาเตือนกันนะครับเป็นคลิปที่
ครับ อืม
มีน้องที่เขาเติมน้ำมันเนี่ย
ครับ
น้องเด็กปั๊ม
อ่า
เขาบอกให้คุณพี่ช่วยดับรถหน่อยครับ
ก็ถูกต้องตามกฎต้องดับอย่าโทร
ต้องดับก่อนแล้วสุดท้ายพอพี่เขาออกไปวกกลับมา
อ่า
กระทืบฮะ
อ้าว
กระทืบน้องเด็กปั๊มไม่รู้ว่าโกรธอะไรกันมามากมายขนาดไหน
โอ้โหโหดจัง
เดี๋ยวพาไปดูคลิปเลยครับ คลิปนี้นะครับเกิดขึ้นในปั๊มน้ำมันนะครับน้องเขาก็เติมน้ำมันเสร็จแล้วก็มาบอกพี่เขาบอกว่าช่วยรบกวนหน่อยครับต้องดับเครื่องก่อนนะทุกครั้งเติมน้ำมันพอขับออกไปแล้วนี้ขับกลับมาแล้ว
อ่า
ขับกลับมาแล้วมีฝั่งคนขับเปิดประตูออกมาพี่เสื้อขาวครับเดินอ้อมไปด้านหลังแล้วก็เนี่ยฮะเป็นจังหวะที่มาจอดนะฮะ
อืมอ๋อ
แล้วก็เดินอ้อมตัวหัวจ่ายน้ำมันไป
อ่า
สุดท้ายทำยังไงรู้ไหมฮะนี่เนี่ยโอ้โห
เอา คือเด็กปั๊มคนนี้คือคนที่เมื่อกี้บอกให้พี่ดับเครื่อง
ใช่
ใช่ไหม
วกรถกลับมาทำร้ายครับนี่เด็กปั๊ม
อ๋อ โอ้โห
ถีบจนน้องเขาหัวคะมำเลยฮะ
เอออย่างนี้น้องต้องไปแจ้งความนะ
โอ้โห ครับ
โอ้โหโดนทำอย่างนี้ภาพก็ชัดเจน
ครับ
โอ้โหแล้วน้องเขาว่ายังไงเนี่ยโอ้โห
คือน้องเขาเนี่ยกำลังก้มเพื่อเติมน้ำมันให้รถอีกคันหนึ่งอยู่นะฮะก็เลยไม่ได้ทันระวังตัวนะครับเนี่ยฮะกระทาง
อ่า
หมายถึงว่าตัวส่วนของอวัยวะนะฮะส่วนของคางเนี่ยไปกระแทกเข้ากับตัวรถอย่างแรงฮะ
ครับ โอ้โห
แล้วก็ล้มไปกองกับพื้นเลยสุดท้ายมาเนี่ยครับเข้ามาในรถปุ๊บแล้วก็ขับออกไป
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ถูกต้องจากการตรวจสอบคลิปนะฮะปรากฏว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นนะครับวันที่
โอ้โหนักเลงจังเลย
10 พฤศจิกายนเวลาประมาณ 6:30 น.นะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปั๊มน้ำมันชิโนเชลตำบลไม้ขาวอำเภอถลางที่ภูเก็ตนี่เองครับคุณผู้ชม
อืม อืม โอ้ดูจาก วงจรปิดแล้วติดตามไม่ยากนี่นะทำร้ายร่างกายเลยนะอย่างนี้นะฮะ
ครับแต่ไม่รู้ไปโกรธกันขนาดไหนถึงขั้นต้องวกรถกลับมาแล้วก็มามีเรื่องมีราวกันนะครับนี่แหละนะฮะแต่จริงๆกฎหมายเนี่ยถูกแล้วนะที่ต้องบอกว่าห้ามติดเครื่องขณะเติมน้ำมัน
เออ อืม คือ ใช่ แต่มันอยู่ที่คำพูดของเด็กปั๊มคนนี้แหละน้องการไปสื่อสารเนี่ย
ครับ
ใช้อารมณ์อะไรยังไงหรือเปล่า
ประเด็นคือเราไม่รู้ไงว่าเขาสื่อสารกันว่ายังไง
คือคนเราเนี่ยพูดตรงนะคุณผู้ชมมันต้องมีคนหนึ่งบิ้วอีกคนหนึ่งถึงจะขึ้นเวลาคนทะเลาะกันเนี่ยมันต้องมีคนหนึ่งพูดไปถ้าไปพูดเดียวตัวพี่ครับดับเครื่องก่อนนะครับ
นะฮะ ครับ
อยู่ๆจะลงไปต่อยเขามันก็อาจจะไม่ใช่นะครับมันคงมีเรื่องกันก็เดี๋ยวปล่อยให้ตำรวจเขาสืบดีกว่านะครับมาดูอีกเหตุการณ์นี้ดีกว่าเป็นในปั๊มน้ำมันเหมือนกันแต่อันนี้เนี่ยไม่มีเรื่อง
ครับ
มอเตอร์ไซค์ครับคุณลุงคนนี้ครับอันนี้ที่สุรินทร์นะไม่ใช่ที่ภูเก็ตคนอีสานก็ต่อแถวกันมา
ครับ
อยู่ๆครับคุณลุงคันหลังนี่เหมือนคันเร่งค้าง
โอ้โห
แล้ว
โอ้โหดิฟในปั๊มน้ำมันเลยนะ
ไม่ได้ดิฟครับหยุดว่าอยู่ครับ ลุงบอกลุงหยุดว่าอยู่เดี๋ยวนี้น้ำมันลุงจะเติมนะแต่มันหยุดว่าอยู่ลุงเลยต้องไป
โอ้โห
แล้วน้ำมันก็จะหมดสงสารลุงจริงๆเลย
อย่างนี้ต้องบอกลุงไวไฟจริงๆเลย
ไวไฟกว่าที่ในปั๊มอีกเดี๋ยวดูอีกทีนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นคือต้องบิดกุญแจดับไปเลยมั้งถึงจะรถจะหยุดอ่ะเพราะนี่ลุงก็ไม่ได้ตั้งใจนะ
ครับ ครับ
ลุงก็ขับมาแล้วอยู่ๆเหมือนคันเร่งเนี่ยมันค้างนะในคลิปบอกคันเร่งเนี่ยค้าง
ลุงโชว์สาวหรือเปล่า
<laughs> จะโชว์สาวเหรอ
ครับ
ลุงบอกบ่ได้โชว์จะเติมน้ำมันนอนน้ำมันยังไม่มีเลยไปแล้ว
บอกเลยลุงบุญรอดจริงๆบุญรอดนะครับลุงครับ
ทุกคนก็งง ทุกคนก็เอ๊ะแล้วลุงแล้วไปแล้วยังไงเนี่ยใครจะรับผิดชอบอะไรยังไงนะฮะอันนี้เห็นไหมก็เป็นเรื่องเบาๆที่เกิดขึ้นในปั๊มบ้างนะอย่างที่ดูโหกระทืบกันซะขนาดนั้นนะฮะ
อ้าวทุกคนงงกันทั่วหน้าเลยนะฮะ อ๋อ ครับ กลับมาดูเรื่องกระทืบอีกหน่อยได้ไหมฮะ
ยังมีอีกนะฮะ
เที่ยวนี้ฮะเป็นกลางสี่แยกเลยครับคุณผู้ชมครับเป็นเหตุการณ์ที่สองสามีภรรยาครับถูกวัยรุ่นชายสองคนที่เขานั่งมาด้วยซ้อนกันมาด้วยเนี่ยนะฮะลงไปแบบโอ้โหกระทืบกันนะฮะแต่มีจังหวะที่แบบ
ครับผม โอ้โห ครับ
ตบตีต่อยแล้วก็ใช้หมวกกันน็อกฟาดกันด้วยนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางสี่แยกที่แบบรถติดๆเลยครับคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูภาพกันครับ
ครับ ครับคลิ
เหตุการณ์นี้นะนี่ฮะ
ปนี้ดังมากนะโหคนดูเป็นล้านวิวนะฮะตอนนี้ตำรวจกำลังติดตามตัวอยู่
โอ้โห ครับ
นะฮะ
เนี่ยฮะสองสามีภรรยาเนี่ยฮะโดนชกแล้วโอ้โหเนี่ยครับ
เขาบอกเขาไม่รู้จักกันมาก่อนด้วยนะ
คือ ฝั่งขวาเนี่ยเป็นวัยรุ่นชายสองคน
ครับ
ฝั่งซ้ายเนี่ยผู้หญิงเริ่มขอห้ามแล้วห้าม
เป็นสามีภรรยากัน
แล้วเนี่ยฮะเหมือนก็มีเรื่องมีราวกันแล้วก็ทะเลาะกันแล้วสุดท้ายเนี่ยฮะ ก็ออกไปนะฮะแต่เรื่องมันไม่จบแค่นั้นครับผ่านไปไม่ถึง1นาทีครับชายสองคนนี้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ย้อนกลับมา
อ้าว
เพื่อที่จะอะไรฮะเนี่ยฮะเริ่มมาแล้วชกซ้ำ
เอาอี กรอบอ่ะ
นี่โอ้โห
เนี่ยโอ้โห
แล้วก็ใช้หมวกกันน็อกเนี่ยนะฮะเป็นอาวุธนะครับเหตุเกิดขึ้นที่ถนนจันทร์นะครับย่านซอยเซนหลุยนะฮะ
ครับ
ผู้เสียหาย2คนนี้เขาแจ้งความที่สน.ยานนาวาแล้วนะครับ
ครับ
โอ้โห
แล้วล่าสุดนี้ก็ออกหมายจับแล้วนะฮะชาย2 คนวัยรุ่นเนี่ยแต่ยังติดตามตัวไม่ได้เพราะว่า
อา
มันทะเบียนอะไรก็ไม่ได้นะฮะก็ไม่มีนะครับก็มีแต่ภาพวงจรปิดนี่นะตอนนี้ตำรวจกำลังตามหาพยานบุคคลที่อยู่แถวนั้นแหละ
อ้อ ครับ ใช
นะค่รับมาสอบปากคำเพิ่มนะฮะ
ใช่ คือประเด็น
คุณลุงคนนี้เนี่ย
อา
เขาบอกเลยนะว่าเขายืนยันนะว่าเขาไม่รู้จักกันมาก่อน
ครับ ครับ
นะฮะตำรวจก็เลยตั้งไว้2เรื่องนะครับคือ1เขาไม่ได้ตั้งใจแล้วไปปาดหน้าโดยที่เขาไม่รู้ตัว
ครับ อืม
นะฮะ
อาครับ
2คือเขาเนี่ยประกอบอาชีพขายอะไหล่รถยนต์
ครับ
อาจจะไปตัดราคากัน
อืม
ตอนนี้ตำรวจกำลังสงสัยประเด็นหลังนะเอ๊ะเป็นไปได้ไหม
ครับ
ว่าอาจจะเป็นเรื่องของธุรกิจมีการตัดราคากันแล้วก็ตามมาทะเลาะวิวาทกัน
ครับ
นะฮะ
ตำรวจตั้งข้อสังเกตคือมันต้องมีเหตุมันก็เลยเกิดผลขึ้นแบบนี้
ใช่
นะฮะแต่ไม่รู้อย่างแรกอย่างหลังท้ายที่สุดแล้วนะครับสำคัญก็คือตั้งสตินะครับคุณผู้ชมพอเกิดกลางสี่แยกแบบนั้นแล้วถ้าเจอแบบนี้เนี่ยโอ้มันน่าคิดอยู่นะแต่ว่าพอจังหวะที่เขาวกกลับมาแล้วเขามีการถอดหมวกกันน็อกเนี่ยแสดงให้เห็นว่าจริงๆแล้วเขาอาจจะมีเรื่องอะไรที่มันคับแค้นใจอยู่หรือเปล่าอันนี้ก็ตั้งข้อสังเกตได้เมื่อดูจากคลิปนะฮะ
ครับผม โอ้ ครับ ครับ ก็ถือว่ายังดีที่ไม่เป็นอาวุธอื่นอย่างมีดหรือปืน
ครับ อืม
ยังใช้แค่ที่มีอย่างหมวกกันน็อกแบบนี้
ครับ
นะครับอันนี้เนี่ยเป็นการทะเลาะวิวาทที่ไม่รู้เรื่องราวว่าเกิดอะไรขึ้นแต่คลิปต่อไปรู้สาเหตุเลยนะครับเกิดจากการแซงคิว
อื
เป็นเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทเหมือนกันครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ถึงขั้นลงไม้ลงมือตบตีกันหน้าธนาคารในห้างสรรพสินค้าเลยนะครับ
ม หน้าธนาคารเลย
ถูกต้อง
อ้อ
นะฮะไปชมคลิปนี้กันครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ห้างแห่งหนึ่งในย่านบางปะกอกฝั่งธนนะครับ
ครับ ครับ
ก็เกิดจากว่าคุณป้าฝั่งขวาเนี่ยมาแซงคิวแล้วที่น่าเสียใจนะก็คือว่า เขาเป็นการต่อคิวแลกซื้อธนบัตรที่ระลึก
อ
ที่เพิ่งเปิดขายไปืไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองนะฮะแล้วปรากฏว่ามีการแซงคิวกันขึ้น
ม ครับ
จนเป็นการวางมวยแบบนี้นะฮะคือเข้าใจอะทุกคนอยากได้อยากเก็บเอาไว้นะฮะ
ครับ
แต่ว่าก็ต้องรักษากฎระเบียบสังคมด้วยแล้วมันบานปลายไปถึงคนที่เข้ามาห้ามเข้ามาช่วยที่เป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงผู้ชายมาทำร้ายผู้หญิงอะไรกันมั่วไปหมด
อืม ครับ
นะครับโอ้โหเป็นภาพที่ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นแต่ว่า
ครับ
มันก็มีคนถ่ายมานะฮะลง Facebook อยากดังเดี๋ยวจัดให้ V4 นะครับเขาก็เอามาลงเอาไว้นะฮะ
อา ครับถึงขั้นพนักงานธนาคารต้องออกมาเคลียร์เลยนะ
ใช่ใช่นะฮะเป็นไงล่ะอยากดังเดี๋ยวจัดให้
นะครับโอ้โฮ แล้วไปทะเลาะกันกลางห้างเลย
ถูกต้องนะครับแล้วมัน
นะครับ อันตรายนะแบบนี้
โอ้อันตรายด้วยแล้วก็มันเป็นมารยาททางสังคมแล้วนะฮะเรื่องคิวนะฮะถ้าทุกคนรักษากฎตรงนี้เนี่ยปัญหาอย่างนี้มันไม่น่าเกิด
ครับ ครับ อืม
นะครับและในภาวะแบบนี้ด้วยนะฮะทุก
ใช่
คนไปเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าต้องการอะไรนะฮะต้องการเก็บธนบัตรที่ระลึก
ครับ อา
นะครับเป็นเพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นเครื่องเตือนใจแต่มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับ
ครับอ่ะช่วงนี้เราพักกันก่อนนะครับ ช่วงหน้าจะพาไปดูกรณีของคุณลุงท่านหนึ่งครับที่เขาขับมอเตอร์ไซค์ออกมา
เอาอีกแล้วครับคุณลุงนะฮะ
แล้วขับออกมาแล้ว หวิดแบบ อีกนิดเดียวนะฮะจะชนกันแต่ไม่ชนกัน
โอ้โห
นะไม่ชนไม่พอนะครับยังมีเรื่องทะเลาะกันโอ้โหเป็นเรื่องราวเลยนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกันครับ
ครับ ครับผม
กลับเข้าสู่สามหนุ่มเตือนภัยนะครับ Dream วันละท่าวันนี้ครับเราจะพามาเตือนภัยโดยเฉพาะเด็กเนิร์ดเลยแน่ใครที่พกสมุดหนังสือแต่ว่าขอเล่มหนาๆนิดนึงนะ
อ่า ครับผม อืม อ่า อ๋อ ครับผมหนังสือหรือสมุดนะฮะหรือว่าแม้แต่กระเป๋าเนี่ยเขาบอกว่า
ครับ นิตยสาร
เป็นเครื่องป้องกันตัวได้แต่ว่าอยากให้สังเกตดูครับคุณผู้ชมดูเอวดรีม
ครับ
จากคลิปนี้ให้ดี
เหรอฮะ
เอวของดรีมเป็นอย่างไร
เป็นยังไงฮะ
เดี๋ยวให้ดูอ่ะคอยจับตาดูนะฮะอ่ะไปติดตามในดรีมวลท่าครับ
ครับ
มากันอีกแล้วนะฮะดรีมวันละท่าวันนี้เราจะเอาอะไรมาสอนดีครับครูพี่อ้อม เห็นถือสมุดมาอย่าบอกว่าสมุดอันนี้จะสามารถเอามาสอนคุณผู้ชมได้นะฮะว่าสามารถเอาไปป้องกันตัว
ได้ค่ะ
จริงเหรอ
จริงค่ะ
มันจะเจ็บเหรอมันโอ้โหมันดูไม่มันดูไม่เจ็บเท่ากับ พวกปากกาพวกอะไรอะพวกกุญแจอะไรอย่างนี้นะฮะ
เจ็บไม่เจ็บต้องลองค่ะ
เฮ้ยเอาอีกแล้วโอ้โหนี่ชอบให้ผมลองตลอดเลยคุณพี่อ้อมเนี่ยยังไงเนี่ยอะท่านี้จะใช้ในกรณียังไงครับ
ก็กรณีที่คนร้ายเนี่ยมากอดรวบ
จากด้านหลังหรือว่าจากด้านหน้า
คุณผู้หญิงทางด้านหลังจาก ด้านหลังค่ะ
จากด้านหลัง
แต่อันเนี้ยก็คือโน้ตจะเป็นโน้ตบุ๊กแบบนี้ก็ได้ หรือจะเป็นกระเป๋าถือที่ผู้หญิงชอบถือเป็นกระเป๋าถือแบบใช่
หรือว่าจะเป็นพวกสมุดโน้ตอะไรอย่างนี้ก็ได้
ใช่ใช่
พร้อมเลยไหมฮะ
พร้อมค่ะ
โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ไอ้สมุดโน้ตอย่างนี้เนี่ยฮะมันจะสามารถมาป้องกันตัวเองได้จากการโดนกอดด้านหลังได้อย่างไรอ่ะโอเคพร้อมเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาลองสาธิตกันนะครับมาครับ1 2 3ไปไกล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  โห เจ็บเลยอ่ะเจ็บ ชายโครงเลยอ่ะ เดี๋ยวเราลองมาแบบช้าๆชัดๆอีกทีหนึ่งนะฮะอ่ะโอเค
โอเคค่ะโอเค
โอ้โหเจ็บเลยอ่ะสมมุติกอดจากด้านหลังอย่างนี้นะครับแล้วยังไงครับครูพี่อ้อม
อ่า เวลาเราถูกกอดรวบมาจากด้านหลังอย่างนี้ เราก็จะยกแขนขึ้นนิดนึง เกร็งแขนแบบนี้นิดนึงใช่ไหมคะ
อ่า อ่า
เสร็จแล้วเราอีกด้านหนึ่งเนี่ยแขนอีกด้านหนึ่งที่เราไม่ได้ถือสมุดไว้เนี่ย
อ่า
เราก็ยกขึ้นเพื่อที่เราจะลอดออก
อ่า
เสร็จแล้วพอเราลอดไปเนี่ยเราก็จะเหวี่ยงไปแล้วก็พร้อมกับเหวี่ยงสมุดเนี่ยไปตีข้างลำตัว
อืม
นี่ อย่างนี้ เสร็จแล้วซ้ำอีกทีนึง ไปตรงนี้
โอ
อันนี้เบาๆนะคะไม่มีเสียงเอาแบบมีเสียงไหมคะ
้ ถ้ามีเสียงผมต้องเชิญครูพี่อำนาจมาดีกว่าครับรับรองคนนี้นี่
<laughs>
แรงเยอะ สุดๆเลยคนนี้เอาเชิญครับเชิญครูพี่อำนาจครับ สวัสดีครับครูพี่อำนาจครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหรอบนี้มันมีแต่ความรุนแรงมากเลยครูพี่อำนาจ
เชิญครับ ครับผม
อ่วมอรไทยไปหมดแล้วเนี่ยผมเนี่ยฮะ
ท่วม ครับ
ท่านี้ยังไงฮะท่านี้คือสำหรับ คุณสุภาพสตรี
คุณสุภาพสตรีแล้วก็น้องๆน้องๆนักศึกษา
หรือว่าจะเป็น
ผู้หญิงนะครับซึ่งส่วนใหญ่อาจจะถูกผู้ชายเนี่ยมากอดรัดอะไรพวกนี้เราก็สามารถใช้สมุดหรืออะไรซึ่งแข็งๆอาจจะเป็นกระเป๋าเครื่องสำอางเราก็สามารถนำมาใช้ ป้องกันตัวเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับตัวเองได้
ท่านี้เคล็ดลับของมันคืออะไรไงบ้างไหมฮะ
เคล็ดลับของมัน
ก่อนที่เราจะโชว์บอกคุณผู้ชมฮะ
เคล็ดลับก็คือการใช้ ส่วนแข็งก็คือส่วนสันหนังสือ สันหนังสือหรือสันกระเป๋าอะไรเนี่ยครับตีที่ชายโครงเสร็จแล้วก็ตีไปที่ท้ายทอย
ครับ ฮะ
แต่สาธิตให้ท่านผู้ชมดูนะครับอาจจะตีด้วยส่วนกว้างก็คือส่วนซึ่งเป็น ด้านกว้าง
ด้านกว้าง
เพราะถ้าด้านสันเนี่ยบางทีพิธีกรอาจจะบาดเจ็บ
จะเจ็บโอเคพร้อมนะครับโอเคมาครับ
โอเคครับ ครับ ส่วนใหญ่ก็แล้ว
สมมติโดนกอดจากด้านหลัง
ครับ
ฟุ๊บ
เราก็เกร็งแขนยกขึ้น เสร็จแล้วก็ตี แล้วหลังจากนั้นก็หนี เป็นไงครับอันนี้
มีเสียง
ครับมีเสียงเอฟเฟกต์ด้วย
ไม่กล้าใช้สันนะครับอันตรายเพราะถ้าสันเนี่ยบางทีอาจจะสลบ
ครับ อย่าลืมนะครับว่าถ้าช่วงแรกๆที่เราเอาไปสอนไปเนี่ยสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับท่าที่เรามีอุปกรณ์อยู่ในมือได้
ใช่ครับสำหรับท่าซึ่งจะแนะนำท่านผู้ชม
ต่อไป
ในครั้งต่อไปก็คือใช้รองเท้าคัชชูหรือส้นสูง
โอ้โห รอบนี้สมุดยังเสียงขนาดนี้นะฮะ
ครับ ครับ
รอบต่อไปรองเท้านี่ไม่ต้องสืบเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
โอเคนะฮะ
จะเจ็บหนักกว่านี้ครับ
เจ็บหนักกว่านี้ต่อไปจะเป็นนำมาใช้ยังไงฮะรองเท้าคัชชูรองเท้ามีส้น
ครับ ส้นครับ
โอเคกลับมาติดตามใน Dream วลท่าในครั้งต่อไปได้นะครับส่วนตอนนี้ขออนุญาตไปซ้อมกับสมุดอันนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ
ซ้อมครับ เดี๋ยวผมเป็นคนร้ายครับถือครับถือ
โอเคครับ
เป็นยังไงเป็นยังไงเห็นไหม
โอ้โห ครูบาอาจารย์ยังไม่ละเว้นน่ะ
ไม่สนเล่นสมบทบาท
โอ้โห
นะเอาหมดเลยช่วงนี้นะฮะเกิดไปดีไม่ดีจริงนะฮะตัวไม่อยู่นี่ยังได้ออกอากาศด้วย
ครับ
ดีจริงๆนะ
นะ ก็สามารถเอาสิ่งของใกล้ๆตัวเนี่ยคุณผู้ชมมาเตือนภัยเอามาจัดการป้องกันภัยที่จะเกิดขึ้นกับตัวเองได้ในภาวะคับขันนะครับอีกคลิปหนึ่งพาไปดูครับเป็นคลิปที่อย่างที่บอกไปเป็นคุณลุงท่านหนึ่งครับที่เขาแบบโอ้โหตีเนีย
ครับ
นขับออกมาแล้วโอ้โหนะฮะหวิดที่จะชนนะฮะแต่คลิปนี้ผมขอตั้งชื่อไหม
ยังไงครับ ว่า
ไปด้วยกันไปได้ไกลครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยฮะ
ออกมาดูบ้างเฮีย
ห่างกันตั้งเยอะแยะ
ห่างเยอะอะไรระวังข้างหลัง
ห่างกันเยอะแยะ
ชิดซ้ายไป ชิดซ้ายไป
ทำไม
ไปสิมันเด็กข้างหลัง ห่างเยอะแยะออกมาป่าจะชนอยู่แล้ว
คนอะไรว่าห่าง
ดูกล้องไหมดูกล้องไหม
ก็
เดี๋ยวตำรวจมาเปิดให้ดูไหม
ห่างกัน
หมวกก็ไม่ใส่
โอนไป
ออกมาก็ประมาท
ประมาทที่ไหน
ประมาทที่ไหนคุณออกมาคุณลดความเร็วไหม คุณปาดออกมาเลยใช่ไหมหุบปาก
ออกมา ทำไม
ทำไมอ่ะ
ตำรวจแล้วใหญ่เหรอ
ไม่ใช่ตำรวจใครบอกตำรวจ
แล้วทำไม
แล้วทำไม
เอากันไหม
อะไร
เอาไหม
คุณนั่นแหละหาเรื่องก่อน คุณปาดเขาผมบีบแต่เตือนคุณคุณหันมาบอกไม่มีอะไร
อะไรไอ้ เตือน คุณบีบไปทั่วมีเรื่องตลอดแหละ
อ้าวแล้วคุณปาดออกมาหรือเปล่า
ก็กรุงเทพรถมันเป็นแบบนี้อ่ะ
อะไร
กรุงเทพรถมันเป็นแบบนี้อ่ะ
อะไรนะ
กรุงเทพรถมันก็ขับกันแบบนี้แหละ
ก็ดีใจด้วยที่รอดมาได้ถึงป่านนี้
มึงอายุยังน้อยกว่ากูเนี่ย
ก็แก่ได้อย่างเงี้ย อะไรผมอยู่ซอยนี้
ก็ไปด้วยกันมา
เอ้า
จากคลิปเนี่ยตอนแรกเรานึกว่าโอ้โหจะมีวิดเรื่องอะไรโอ้โห
เจอ นึกว่ามีเรื่องแล้วโอ้อย่างนี้คือนี่นะคนใจเย็นมาเจอกันแต่ว่า
ครับ ไม่ใช่อยู่ซอยเดียวกันก็เลยต้องใจเย็น
ฮะ
อยู่
ตามกันไปอย่างนั้นเลย
แล้วอยู่ซอยเดียวกันแล้วใจร้อนไม่ได้ไม่ดี
แต่เชื่อไหมลุงเสื้อส้มนั้นมีใจหายเหมือนกันนะจังหวะมองกระจกหลังอ้าวมันยังตามมาอีกเว้ย
ครับ <laughs> ไปด้วยกัน
ก็ เลยหันไปอีกรอบนึงอ๋อบ้านอยู่ซอยเดียวกันโอ้ยนึกว่าจะตามไม่เลิกแล้ว
ไปด้วยกัน โอ้นะครับ จริงพี่คนขับมอเตอร์ไซค์ที่ติดกล้องนะเขาอาจจะไม่มีอะไรก็ได้อาจจะเป็นคนพูดตรงๆโผงๆ
ก็คืออยากเตือนแหละเตือนด้วยความหวังดีถ้าฟังจับใจความนะเขาบอกหมวกก็ไม่ใส่ออกมาก็ไม่ดูรถซ้ายนะครับถ้าเกิดเป็นรถใหญ่มาอะไรอย่างเงี้ยถึงชีวิตไปแล้ว
ใช่ ครับ ดีที่ยังอายุมากกว่านะ
นะฮะ พี่ลุงแล้วก็แถก่อนแถไปเรื่อยแถไปนะฮะจนในที่สุดนี่ก็นะไม่มีอะไรสุดท้ายก็ดีไม่มีอะไรนี่ถือเป็นคลิปน่ารักน่ารัก
<laughs> ครับ ครับ ครับเรื่องราวน่ารักน่ารักเบาๆมาฝากกันอย่าใจร้อนเลยนะครับอยู่ซอยเดียวกันอยู่บ้านเดียวกันอยู่ประเทศเดียวกันนะครับ
นะครับ ใช่ เห็นไหมเนี่ย
ใจร่มๆ
ใช่ขนาดโต้เถียงกันขนาดนี้เห็นไหมแต่ถ้าต่างคนต่างใช้เหตุผลนะฮะ
ครับ
ปัญหาก็ไม่เกิดกำลังก็ไม่เกิดขึ้นไม่มีการชกต่อยเกิดขึ้น
ใช่ครับ
นะฮะ
วันนี้หมดเวลาของสามหนุ่มเตือนภัยแล้วนะครับเราทั้งสองคนพร้อมทีมงานทุกคนลาไปก่อนพบกันใหม่วันหน้าครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ